โอ้โหนี่ฮะเฟิร์นนาคราชที่น้าเล็ก เลี้ยงไว้ฮะ เอามาปลูกไว้เพียงแค่4 เดือนฮะจาก กอเล็กๆฮะหน่อเล็กๆนะ ตอนนี้เขาเริ่ม แตกใบสวยๆแล้วฮะนะ คือน้าเล็กได้มาเง่าเดียวแง่งเล็กๆนะฮะ เลยลองเอามาเพาะดูมาปลูกดู นี่ฮะ เริ่มสวยแล้ว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
พิเศษคือ ที่เราเลี้ยงไว้สวยงามแบบนี้ ที่สำคัญคือนี่แหละฮะนี่ เห็นไหมฮะตุ่มๆใบตุ่มๆนะก็คือ เขามีสปอร์ฮะนะ เพราะพวกนี้เราจะขยายพันธุ์โดย การใช้สปอร์นะ หรือว่าเขาจะแตกหน่อแตกกอก็โดยใช้ไหลด้วยนะแต่นี้เราจะขยายพันธุ์โดย การใช้สปอร์นี่เห็นไหมฮะสปอร์ของเขาเป็นแบบนี้ ก็คิดว่าน่าจะ เริ่มแก่บ้างแล้วนะ มันเป็นสีน้ำตาลนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะลองเพาะดู นะ เอา นี่แหละสปอร์ที่ติดอยู่หลังใบนี่แหละ ดูซิว่ามันจะ สามารถขยายพันธุ์ได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ที่หรือว่าวัสดุที่น้าเล็กเตรียมไว้ก็ได้จาก ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำนะ ก็ เอามาพอชุ่มๆหมาดๆนะใส่ ถ้วยพลาสติกเนี่ย กล่องพลาสติกเดี๋ยวเราก็จะ เอา สปอร์นี่ลอง ทาดูนะ เอามา ทาบดูเผื่อว่ามีสปอร์แล้วจะหลุดลงไป แล้วมันงอกได้เดี๋ยวลองดูฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเอา แผ่นนี้ลงไป นี่แหละอันนั้นแล้วก็ขูดลงไปนะไม่รู้ว่า มันจะ เกิดหรือเปล่าแต่เราไม่มั่นใจว่าสปอร์ของเขานะแก่จริงหรือเปล่าแต่ว่ามันดูมีสีน้ำตาลนะ ก็ จะใส่กล่องนี้ไว้ทิ้งไว้ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสัก สัปดาห์หรือเราค่อยสังเกตอาการกันไปเรื่อยๆนะ ว่าการเปลี่ยนแปลงของ สปอร์นี่มันจะเกิดหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูกัน
ก็จะเอามาใส่กล่องเก็บไว้ในที่ร่มนะ ก็รอลุ้นกันนะว่าจะ มีอะไรงอกขึ้นมาหรือเปล่าเฟิร์นจะงอกหรือไม่ฮะนะต้องคอยดูกัน มีอะไรให้ทดลองก็ทดลองหมดแล้วครับน้าเล็ก อยากจะเรียนรู้นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ